มาแล้วมันมันเห็บหรือว่ามันเหน็บ แล้วแต่สะดวกสิเอิ้นเด้อจ้า ยายก็เริ่มเก็บเอา ลูกใหญ่ๆแก่ๆเพิ่นมาไว้ ถ้าเฮ็ด ต้มหรือว่าเฮ็ดของหวานนึ่งก็ได้ นึ่งกิน เริ่มทยอยเก็บแล้ว เพิ่นอันนั้นก่อนเพิ่นก็สิแก่ก่อน ขายได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเห็บมันเห็บ อันเอิ้นแบบสุภาพก็มันเหน็บเนาะ <laughs> ยายก็เริ่มเก็บมันแล้วยายว่าสิ นึ่งหรือต้มเอาก็ได้ หรือหรือจะนึ่งแล้วก็ปอกเฮ็ดของหวาน เป็นน่ารักเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นก้อนอ้อล่อแอ้แล่เนาะ นี่ ยายก็สิบ่ได้อยู่บ่แปะ แปะโลอยู่บ่ ยายก็สิเริ่มเก็บ มากินแล้วอยากก็เอามากินนี่ หัวงามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอยู่ในกล่องบ่ บ่ปานใด ฝนลมตกอีกแล้วพี่น้อง ซุ่มตากข้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ หัวใหญ่ อยู่อยู่อยู่ในกล่องหัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ นี่ หัวพองามๆพอดีๆคำเฮานี่ล่ะคำสองคำ มันเหน็บหรือว่ามันเห็บ ได้เก็บมากินแล้วคันมันนั่นก็สิได้เป็นแปโลอยู่เด้นี่ได้โลอยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้าสิมานึ่งมา เฮ็ดของหวานก็ว่ากันไป